จิตวิทยาการวางตัวนิ่งให้เป็นเย็นให้พอแล้วคุณจะชนะเกมที่คนอื่นเล่นกับคุณอย่างเหนือชั้นกว่า คนที่นิ่งไม่ใช่เพราะไม่รู้ แต่เพราะเขารู้มากพอที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อ บนโลกแห่งความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเราจะมีเจตนาดี และไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามายิ้มให้จะหวังให้เรายิ้มตอบจากใจจริง บางคนพูดหวานเพื่อหลอก บางคนชมเพื่อกด บางคนยื่นไมตรีเพื่อดูว่าคุณจะอ่อนแอให้เขาเล่นได้หรือไม่ และสิ่งที่น่ากลัวกว่าการถูกเอาเปรียบก็คือการไม่รู้ตัวว่าเรากำลังโดนเล่นเกมอยู่ สังคมทุกระดับเต็มไปด้วยเกมทางจิตวิทยา เกมของการวางอำนาจ เกมของการแกล้งเป็นผู้หวังดี เกมของการบงการคนอื่นด้วยคำพูดการวางตัวหรือแม้แต่ความเงียบ ในโลกที่เต็มไปด้วยคนที่เล่นเกมกับคุณโดยไม่บอก ถ้าคุณอ่อนไหวเกินไปคุณจะตกเป็นเครื่องมือ ถ้าคุณร้อนรนเกินไปคุณจะเสียจังหวะ และถ้าคุณตอบสนองเร็วเกินไปคุณจะถูกลากลงไปเล่นเกมในสนามที่คุณไม่ควรอยู่ตั้งแต่ต้น แต่คนที่อยู่รอดและอยู่เหนือได้ในสนามพวกนี้ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ ไม่ต้องดุไม่ต้องทำอะไรให้ใครกลัว เขาเพียงแค่นิ่งให้เป็นเย็นให้พอ และรู้จักอ่านเกมมากกว่าตอบโต้ เพราะในเกมชีวิตความใจเย็นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คืออาวุธที่มีพลังรุนแรงที่สุดสำหรับคนที่ไม่ยอมให้ใครมาบงการจิตใจของตัวเอง ในคลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักกับ สิบเอ็ด จิตวิทยาการวางตัว ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดวิธีตอบสนองและวิธีเอาชนะคนที่พยายามใช้เกมจิตวิทยากับคุณ ไม่ใช่ด้วยการเล่นแรงกลับไป แต่ด้วยการอยู่เหนือเขาอย่างสง่างามและเฉียบคมยิ่งกว่า คุณจะได้เรียนรู้ว่าทำไมความเงียบจึงดังกว่าคำพูด ทำไมการไม่ตอบโต้จึงทรงพลัง ทำไมการวางตัวให้เฉียบคม จึงทำให้คุณควบคุมทุกเกมได้โดยไม่ต้องเล่นตามใคร หากคุณพร้อมจะหยุดถูกควบคุมหยุดตกเป็นเหยื่อของคนที่ชอบสร้างบทให้คุณเล่น นี่คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาที่คุณต้องรู้เพื่อชนะเกมที่คนอื่นเล่นกับคุณ โดยไม่ต้องยกมือสู้แม้แต่นิดเดียว หนึ่ง หยุดตอบโต้ทันทีแล้วคนที่คิดจะยั่วยุคุณจะเริ่มสับสน ในโลกใบนี้มีคนจำนวนไม่น้อยที่มีพฤติกรรมเล่นเกมจิตวิทยากับคนรอบตัวพวกเขาอาจใช้คำพูดยั่วโมโหเสียดสี หรือทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อดึงอารมณ์ของคุณออกมาให้ได้เพราะสำหรับบางคนการได้เห็นอีกฝ่ายเสียศูนย์คือชัยชนะทางใจของเขา แต่คุณรู้หรือไม่ คนที่หยุดตอบโต้คือคนที่เหนือเกม เมื่อคุณเลือกที่จะไม่ตอบโต้ทันทีไม่ใช่เพราะคุณแพ้หรืออ่อนแอ แต่เพราะคุณเข้าใจกลไกของเกมนั้นดีคุณกำลังเลือกจะไม่เล่นตามเกมของเขาคนที่ตั้งใจจะยั่วคุณถ้าไม่ได้ผลเขาจะเริ่มสับสนรู้สึกพลังของตัวเองลดลง และค่อยๆถอยไปเอง นิ่งไม่ใช่การยอมแพ้ แต่นิ่งอย่างมีสติคือการควบคุมเกม ตัวอย่างจิตวิทยาในชีวิตจริง เมื่อมีคนพูดแขวะคุณกลางวงถ้าคุณตอบกลับแรงๆคุณอาจได้เสียงปรบมือจากบางคนแต่คุณจะเสียศักดิ์ศรีในใจของตัวเอง แต่ถ้าคุณนิ่งยิ้มเบาๆแล้วมองเขาเหมือนเขาไม่มีน้ำหนักคุณจะรู้สึกว่าคุณมีอำนาจ และคนรอบข้างจะเริ่มเห็นว่าใครกันแน่ที่ไม่มีระดับ นิ่งให้เป็นคือการคุมเกมโดยไม่ต้องเล่น สอง พอใจในความสงบของตัวเองแล้วคุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของคนที่อยากเห็นคุณเดือด หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าคนที่นิ่งคือคนที่อ่อนแอหรือไม่กล้าสู้แต่ความจริงแล้วคนที่นิ่งได้ในสถานการณ์ที่ทุกอย่างพร้อมระเบิดคือคนที่มีพลังในใจสูงที่สุด ความเย็นคือเครื่องมือที่ดีที่สุดในการไม่ให้ใครควบคุมอารมณ์เราได้ คนที่พยายามยั่วยุหรือดึงให้คุณเข้าไปอยู่ในอารมณ์โกรธมักต้องการเพียงอย่างเดียวคือการควบคุมคุณผ่านอารมณ์ของคุณเองเพราะเมื่อคุณโกรธง่ายคุณจะเริ่มตัดสินใจผิดพูดแรงเกินเหตุและทำในสิ่งที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณเองในภายหลัง แต่ถ้าคุณฝึกใจให้สงบไม่ใช่แค่การนั่งนิ่งๆภายนอกแต่คือการฝึกยอมรับอารมณ์ภายในโดยไม่ปล่อยให้มันชี้นำคุณคุณจะพบว่าไม่มีใครควบคุมคุณได้อีกต่อไป พลังของความสงบคืออำนาจที่ไม่ต้องแสดงออกแต่คนรอบข้างสัมผัสได้ เคล็ดลับฝึกใจเย็น หยุดหายใจสั้นๆเมื่อรู้สึกถูกกระตุ้นให้โกรธ ตั้งคำถามในใจว่าเขาพูดแบบนี้เพราะอะไร มองว่าเขาอาจแค่ไม่มีพลังในชีวิตเลยพยายามลดพลังคนอื่นลง ถ้าคุณเย็นพอคุณจะชนะโดยไม่ต้องแข่งขัน สาม ถอยออกจากดราม่าแล้วคุณจะเห็นชัดว่าใครเป็นคนสร้างเกม หนึ่งในกลยุทธ์ที่ดีที่สุดของคนที่ต้องการควบคุมผู้อื่นคือการสร้างดราม่าสร้างสถานการณ์ให้คนต้องเลือกข้างต้องตัดสินกันเองในอารมณ์ และถูกดึงเข้าไปในวงจรแห่งความรู้สึกสับสน วุ่นวาย จิตวิทยาเกมนี้คือการโยนระเบิดอารมณ์แล้วดูว่าใครจะตอบสนองก่อน แต่คนที่เข้าใจเกมนี้จะรู้ทันและเลือกถอยออกมาก่อนไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะรู้ว่าการอยู่ในดราม่าไม่มีวันชนะมีแต่จะเสียพลังเสียภาพลักษณ์และเสียจุดยืนของตัวเองไปอย่างช้าๆ ถ้าคุณนิ่งพอจะถอยออกจากดราม่าคุณจะมองเห็นชัดขึ้นว่าใครเป็นคนสร้างสถานการณ์ ในทุกความขัดแย้งมักมีคนหนึ่งที่เริ่มก่อนและอีกคนที่ตอบสนองตามถ้าคุณเลือกจะไม่ตอบสนองดราม่านั้นจะดับลงอย่างรวดเร็วเพราะขาดเชื้อเพลิงในการลุกลาม ถอยอย่างชาญฉลาดไม่ใช่การหนีปัญหาแต่คือการปกป้องคุณค่าของตัวเอง สิ่งที่ควรจำไว้เสมอ คนที่เอาตัวเองเข้าไปอยู่กลางดราม่าคือคนที่เสียเปรียบ คนที่นิ่งและเลือกขอบเขตของตัวเองได้อย่างชัดเจนคือคนที่คนอื่นเกรงใจ เกมใดที่คุณไม่เล่นคุณก็ไม่มีวันแพ้ สี่ อย่าตอบสนองทุกคำพูดเพราะไม่ใช่ทุกคำพูดที่มีค่าพอให้คุณเสียเวลาฟัง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนความเห็นคำวิจารณ์ และคำพูดมากมายที่มาจากทั้งคนรู้จักและไม่รู้จัก คุณต้องรู้จักเลือกว่าคำไหนควรฟัง และคำไหนควรปล่อยผ่าน เพราะพลังของคุณจะหมดไปทันทีถ้าคุณเอาไปใส่ใจกับทุกเสียงที่ไม่ได้มีคุณค่ากับชีวิตคุณ มีคนจำนวนมากที่พูดโดยไม่รับผิดชอบต่อคำพูดพูดเพื่อระบายพูดเพื่อยกตัวเองหรือแม้แต่พูดเพื่อทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัวถ้าคุณตอบสนองกับทุกเสียงเหล่านั้นเท่ากับคุณยอมให้คนอื่นควบคุมอารมณ์ของคุณผ่านแค่ถ้อยคำไม่กี่คำเท่านั้น การวางตัวแบบรู้คุณค่าของตัวเองคือการรู้ว่า ฉันไม่จำเป็นต้องตอบทุกคำพูด ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีคำตอบกลับแต่เพราะคุณรู้ว่าคำตอบของคุณมีราคาที่ไม่ใช่ใครก็สมควรได้รับตัวอย่างที่ควรใช้จิตวิทยาข้อนี้ มีคนพูดให้คุณเสียหน้าคุณอาจแค่ยิ้มและพูดว่าก็เป็นมุมมองหนึ่งครับแค่นั้นก็พอ มีคนด่าว่าคุณไร้ความสามารถคุณไม่ต้องอธิบายอะไรปล่อยให้ผลงานของคุณพูดแทน เพราะคำพูดไม่ทำร้ายคุณได้ถ้าคุณไม่เลือกให้มันมีพลังเหนือคุณ ห้า อย่าแสดงให้เห็นว่าคุณเดือดร้อนแม้ในใจจะร้อนเป็นไฟ หนึ่งในจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดคือการควบคุมสีหน้าและท่าทีได้แม้ในวันที่ใจคุณปั่นป่วน คนที่เล่นเกมจิตวิทยามักชอบทดสอบปฏิกิริยาของคุณเขาอาจพูดบีบเสียดสีหรือทำบางอย่างที่รู้ว่าจะกระทบจิตใจคุณแล้วรอดูปฏิกิริยา หากคุณเงียบแต่แสดงอาการโกรธสีหน้าเปลี่ยนน้ำเสียงสั่นเขาก็ยังชนะอยู่ดีเพราะเขารู้ว่าเขาสามารถกระตุ้นอารมณ์คุณได้ แต่ถ้าคุณสงบนิ่งแม้ในใจจะสั่นแค่ไหนคนตรงหน้าแทบทำอะไรคุณไม่ได้เลย จงรู้ไว้ว่าพลังของคนที่แสดงออกได้นิ่งคืออำนาจที่ทำให้คนอื่นเริ่มไม่กล้าทดสอบคุณซ้ำอีกเพราะเขาจะไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ในใจคุณหรือเขาทำให้คุณรู้สึกยังไง และเมื่อเขาไม่แน่ใจว่าเขาควบคุมคุณได้หรือไม่เขาจะเริ่มหยุดเกมไปเอง ฝึกเก็บสีหน้าไม่ใช่การกดความรู้สึกแต่คือการวางตัวให้น่าเกรงใจ เทคนิคที่ใช้ได้จริง ก่อนตอบหรือเคลื่อนไหวใดๆให้คุณหายใจเข้าให้ลึกที่สุดแล้วนับสามในใจ พูดช้าลงใช้น้ำเสียงเรียบชัดและไม่ใส่อารมณ์ ถ้าไม่มั่นใจว่าจะควบคุมอารมณ์ได้ให้ใช้ประโยคสั้นเช่นไว้ค่อยคุยเรื่องนี้ตอนใจเย็นนะครับค่ะคนที่สงบต่อหน้าคือคนที่น่าเกรงขามกว่าคนที่โวยวายเสมอ หก ตัดอารมณ์ร่วมแล้วคุณจะมองเห็นกลยุทธ์ของอีกฝ่ายชัดเจนขึ้น ในทุกเกมจิตวิทยาอีกฝ่ายไม่ได้ต้องการแค่เอาชนะในสถานการณ์แต่เขาต้องการให้คุณเสียศูนย์จากข้างในเช่นทำให้คุณโมโหเครียดคิดมากหรือรู้สึกด้อยค่าและเมื่อคุณเริ่มมีอารมณ์ร่วมมากเกินไปคุณจะเริ่มตกหลุมพรางโดยไม่รู้ตัว จิตวิทยาของผู้ชนะเกมคือการถอยใจออกมาแล้วมองทุกอย่างให้เป็นกลางที่สุด เมื่อคุณเริ่มแยกตัวเองออกจากอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธเสียใจหรืออยากเอาคืนคุณจะเริ่มมองเห็นชัดขึ้นว่า เขากำลังพยายามทำอะไร เขาใช้วิธีไหน และอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการจากคุณจริงๆ เมื่อคุณเห็นแผนที่ของเขาชัดคุณก็ไม่จำเป็นต้องเล่นเกมนั้นเลย เพราะคุณเหนือกว่าแล้ว โดยที่ไม่ต้องขยับแม้แต่ก้าวเดียว แนวทางตัดอารมณ์ร่วมอย่างมีสติ ตั้งสติทุกครั้งเมื่อเริ่มรู้สึกถูกกระทบด้วยการถามตัวเองว่านี่ใช่สิ่งที่ฉันควรใส่ใจจริงหรือ มองเหตุการณ์ในมุมของคนนอกเช่นถ้ามีคนอื่นอยู่แทนคุณเขาควรรู้สึกยังไง อย่าด่วนสรุปจากความรู้สึกทันทีแต่รอดูพฤติกรรมของเขาในระยะยาว เมื่อคุณไม่อินคุณก็ไม่พัง เจ็ด จงนิ่งเมื่อถูกยั่วยุเพราะบางคนสร้างสถานการณ์เพื่อดึงคุณลงไปในเกมของเขา ในชีวิตจริงบางคนไม่ได้ต้องการเหตุผลเขาแค่ต้องการเหยื่อที่ตอบสนองตามที่เขาคาดหวัง เขาอาจพูดจายั่วยุพูดประชดทำตัวไร้มารยาทหรือแม้แต่ก่อเรื่องเล็กๆเพื่อให้คุณลุกขึ้นมาโต้กลับไม่ใช่เพื่อความถูกต้องแต่เพื่อให้เขามีข้ออ้างว่าคุณผิดพลาดก่อน เพราะทันทีที่คุณตอบโต้อารมณ์ด้วยอารมณ์คุณก็กลายเป็นหมากตัวหนึ่งในเกมของเขา การนิ่งไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าในการไม่หลงกลกับบททดสอบเล็กๆที่อีกฝ่ายขว้างเข้ามา คนที่ยั่วยุคุณได้คือคนที่ควบคุมคุณได้โดยไม่ต้องใช้กำลัง ถ้าคุณรู้ทันเกมและไม่ตอบสนองด้วยสิ่งที่เขาคาดหวังเช่นไม่โกรธไม่โต้เถียงไม่เสียศูนย์เขาจะหมดสนุกและเลิกเล่นกับคุณไปเองเพราะคุณไม่ใช่เป้าหมายที่เขาเล่นได้ง่าย ตัวอย่างของการนิ่งที่ทรงพลัง มีคนพูดกระทบแรงๆใส่คุณกลางวงสนทนาคุณแค่ยิ้มบางๆแล้วพูดเบาๆว่าขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นครับ คนพูดจาไร้มารยาทใส่คุณต่อหน้าเจ้านายคุณแค่มองเขาอย่างนิ่งแล้วบอกว่าผมดิฉันรับฟังได้นะครับแต่ตอนนี้อยากทำงานให้เสร็จก่อน การนิ่งให้ถูกจังหวะคือการดึงเกมกลับมาอยู่ในมือคุณ แปด อย่าให้ใครเห็นว่าคุณต้องการการยอมรับเพราะคนบางกลุ่มใช้สิ่งนั้นควบคุมคุณ หนึ่งในกลยุทธ์ที่คนใช้เพื่อควบคุมคนอื่นอย่างแนบเนียนคือการให้ความรู้สึกคุณยังดีไม่พอ เช่น เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องพยายามมากกว่านี้เพื่อให้เขาชอบ เขาให้คำชมแบบมีเงื่อนไขเช่นก็โอเคนะแต่ถ้าเธอเปลี่ยนตรงนี้จะดีกว่า เขาเปรียบเทียบคุณกับคนอื่นเสมอเพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่คนที่ควรได้รับการยอมรับ เมื่อคุณติดกับดักนี้คุณจะเริ่มเปลี่ยนตัวเองตามที่เขาต้องการโดยไม่รู้ตัว และสุดท้ายคุณก็กลายเป็นคนที่ไม่เป็นตัวเอง เพียงเพื่อให้ใครบางคนพอใจ จิตวิทยาที่เหนือกว่าคือการรู้ว่าคุณไม่ต้องการการยอมรับจากทุกคนเพราะคุณยอมรับตัวเองอยู่แล้ว คนที่มีพลังในตัวเองคือคนที่เดินอย่างมั่นใจแม้ไม่มีเสียงปรบมือ และคนแบบนี้แหละที่น่าเคารพเพราะเขาไม่ยอมให้ใครกำหนดคุณค่าให้เขาได้ ฝึกการไม่แสวงหาการยอมรับด้วยสามวิธีนี้ ถามตัวเองว่าฉันต้องเปลี่ยนเพราะเห็นด้วยหรือแค่เพื่อให้เขาชอบ แยกให้ออกระหว่างคำแนะนำกับการกดดันที่แฝงมาในรูปของคำชม อยู่กับคนที่ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นโดยไม่พยายามเปลี่ยนคุณทุกอย่าง เมื่อคุณไม่แสวงหาคุณก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของใคร เก้า ให้คุณค่ากับความเงียบ เพราะความเงียบคือสนามของคนที่วางเกมเป็น คนส่วนใหญ่กลัวความเงียบเพราะรู้สึกไม่สบายใจเมื่อไม่มีบทสนทนาหรือเมื่อไม่มีคำตอบทันที แต่ในเชิงจิตวิทยาคนที่วางตัวเป็นมักใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการควบคุมสถานการณ์ ลองสังเกตดูว่าคนที่มีพลังในห้องประชุมมักไม่ได้พูดเยอะ แต่เมื่อเขาพูดทุกคนจะฟัง และเขามักใช้การหยุดนิ่งและเว้นจังหวะเงียบเพื่อควบคุมอารมณ์ของทั้งห้อง เพราะความเงียบทำให้คนอื่นต้องเดาว่าคุณกำลังคิดอะไรและนั่นคือพลัง ในสถานการณ์ตึงเครียดหรือมีคนพยายามเล่นเกมใส่คุณ การตอบโต้กลับทันทีอาจทำให้คุณดูอารมณ์ร้อนหรือตกหลุมพราง แต่ถ้าคุณนิ่งใช้ความเงียบให้เป็นมันจะสร้างแรงกดดันแบบย้อนกลับ เพราะอีกฝ่ายจะเริ่มไม่แน่ใจว่าแผนของเขาสำเร็จหรือไม่ เทคนิคใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์ เมื่อมีคนพูดจายั่วให้หยุดเงียบ สามถึงห้า วินาทีก่อนตอบ เวลาถูกตั้งคำถามที่ไม่แฟร์ให้ใช้การนิ่งตอบกลับ เช่นมองนิ่งยิ้มบางแล้วพูดว่าขอบคุณสำหรับคำถามครับค่ะ ในการเจรจาใช้การเงียบตอบกลับเมื่อถูกกดราคาหรือถูกกดดัน มันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่มั่นใจทันที คนที่ควบคุมความเงียบได้คือคนที่ควบคุมใจคนอื่นได้โดยไม่ต้องพูดเลย สิบ อย่าตอบสนองต่อทุกคำพูด เพราะไม่ใช่ทุกคำพูดที่คู่ควรกับพลังชีวิตคุณ บางคนใช้คำพูดเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างแรงกระแทก เขาอาจพูดให้คุณเสียหน้าด้วยคุณในที่สาธารณะ หรือพูดประชดประชันในแบบที่ฟังดูเหมือนล้อเล่น แต่จริงๆแล้วคือการขว้างคำพูดมีพิษใส่คุณโดยตรง ถ้าคุณตอบโต้ทุกคำพูดด้วยอารมณ์คุณจะเหนื่อยเปล่า เพราะคุณกำลังเปิดช่องให้คนอื่นควบคุมพลังชีวิตคุณผ่านคำพูดแค่ไม่กี่คำ คนฉลาดไม่ตอบโต้กับทุกเสียงรบกวน เขาเลือกเงียบในเวลาที่ควรเงียบ และเลือกพูดในเวลาที่คำพูดนั้นมีน้ำหนักพอจะเปลี่ยนเกม จำไว้ว่าคำพูดของใคร ไม่สำคัญเท่าคุณให้น้ำหนักกับมันแค่ไหน ถ้าคุณเลือกไม่ใส่ใจหรือไม่แสดงออกใดๆกับคำพูดที่ไร้สาระ คนที่พูดก็จะรู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่เล่นด้วยได้ง่าย เทคนิควางตัวเหนือคำพูดแย่ๆ ถ้าเขาพูดประชดแรงๆให้คุณยิ้มเฉยๆแล้วตอบสั้นๆว่าโอเคค่ะหรือครับเข้าใจครับ ถ้าเขาล้อเลียนเรื่องที่ไม่เหมาะสมให้คุณสบตาเฉยๆแล้วเปลี่ยนหัวข้อบทสนทนา ถ้าเขาวิจารณ์คุณต่อหน้าลองถามกลับด้วยน้ำเสียงนิ่งๆว่าตั้งใจจะให้คำแนะนำหรือแค่อยากตำหนิครับค่ะ คุณจะประหยัดทั้งพลังใจและศักดิ์ศรีถ้าคุณเลือกไม่เล่นเกมในสนามที่ต่ำกว่าคุณ สิบเอ็ด ยิ่งนิ่งยิ่งเย็นคุณยิ่งมองเกมได้ไกลกว่าคนที่รีบจะชนะ ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันวิ่งเร็ว แต่คือการเดินเกมอย่างมีกลยุทธ์ คนที่นิ่งพอและเย็นพอคือคนที่ไม่ถูกชักจูงด้วยอารมณ์ของตัวเองหรือของคนอื่น เขาจะไม่ตัดสินใจเพราะความโกรธไม่พูดเพราะอยากเอาชนะ และไม่ทำอะไรเพื่อเอาคืนแบบฉาบฉวย การนิ่งกับการเย็นคือเครื่องมือของคนที่เล่นเกมระยะยาวได้เก่งที่สุด เมื่อคุณนิ่งคุณจะเห็นว่าหลายเกมที่คนอื่นกำลังเล่นกับคุณเป็นเพียงแค่ด่านเล็กๆ คุณไม่จำเป็นต้องเอาชนะทุกครั้ง ไม่จำเป็นต้องแสดงว่าคุณเก่งที่สุดในทุกฉาก แต่คุณแค่ต้องชนะฉากสำคัญที่วัดผลได้จริง คนที่เย็นพอจะไม่เผลอเอาตัวเองไปแลกในเกมไร้ค่า และคนที่นิ่งพอจะรอจังหวะเหมาะที่สุดเพื่อขยับตัวแบบเหนือชั้น โดยไม่ต้องใช้เสียงดังหรือพลังมากมาย สิ่งที่คนเล่นเกมชีวิตได้เก่งมักจะฝึกไว้เสมอ การสังเกตแบบไม่ตัดสินเร็ว เพราะคนที่ดูร้ายอาจแค่กำลังเจ็บคนที่ดูดีอาจแค่กำลังแสดง การยืดเวลาโต้ตอบ เมื่อถูกกระตุ้นให้รีบตัดสินใจยิ่งควรหยุดคิดให้ช้า การเลือกเกมที่จะเล่นไม่ใช่ทุกเกมที่ควรเข้าไปยุ่ง เพราะเกมบางเกมคุณชนะก็ไม่ได้อะไรเลย สุดท้ายคนที่ชนะในเกมของชีวิต ไม่ใช่คนที่ชนะเร็วที่สุด แต่คือคนที่นิ่งและเย็นพอจะชนะได้นานที่สุด บทสรุป คนที่นิ่งคือคนที่ควบคุมสนามได้โดยไม่ต้องออกแรง ในโลกที่เต็มไปด้วยคนหลากหลาย มีทั้งคนจริงใจคนหวังดี และคนที่แฝงเกมไว้เบื้องหลัง เราไม่สามารถเลือกได้ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตเรา แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะตอบสนองต่อพวกเขาอย่างไร เมื่อคุณนิ่งได้อย่างมีสติ เย็นได้อย่างมีเหตุผล คุณจะมองเห็นเกมที่คนอื่นพยายามดึงคุณเข้าไปได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และเมื่อมองเห็น คุณก็จะรู้ทันโดยไม่ต้องหลงเล่นตามเกมของใคร การนิ่งไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการปฏิเสธไม่ยอมเข้าไปเล่นในสนามที่คนอื่นวางกับดักไว้ การเย็นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการบริหารพลังใจตัวเองอย่างชาญฉลาด เพื่อไม่ให้ใครมีอำนาจเหนืออารมณ์ของคุณได้ โลกนี้มีคนมากมายที่ชอบท้าทายความอดทนของเรา บางคนยั่วยุเพียงเพื่อดูว่าเราจะโกรธ บางคนพูดกระทบเพียงเพื่อทดสอบว่าเราจะหวั่นไหว บางคนเล่นเกมจิตวิทยาเพียงเพื่อยืนยันว่าเขาคุมสถานการณ์ได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเล่นกลับ คุณไม่จำเป็นต้องตอบโต้เพื่อเอาชนะในเกมเล็กๆที่ไม่มีค่า เพราะคนที่เหนือชั้นจริงๆคือคนที่ควบคุมตัวเองได้ ไม่ใช่คนที่เอาชนะอารมณ์ของคนอื่นได้ สิบเอ็ด จิตวิทยาการวางตัวที่เราได้พูดถึงในคลิปนี้ คือเครื่องมือที่จะทำให้คุณสร้างกรอบพลังงานรอบตัวเองอย่างแข็งแรง คุณจะรู้ว่าควรนิ่งตอนไหนควรพูดตอนไหนและควรถอยตอนไหน คุณจะไม่ตกเป็นเครื่องมือให้ใครใช้อารมณ์คุณมาควบคุมชีวิตคุณอีกต่อไป จำไว้เสมอว่า การนิ่ง ทำให้ศัตรูเดาใจคุณไม่ได้ การเย็น ทำให้คุณคิดอ่านได้ลึกกว่าคนที่วู่วาม การวางตัวอย่างมีชั้นเชิง ทำให้คุณคุมสนามได้โดยไม่ต้องออกแรงแม้แต่นิดเดียว โลกไม่ได้รอให้คนเสียงดังชนะเสมอไป แต่โลกให้ชัยชนะกับคนที่ควบคุมตัวเองได้ ต่างหาก สุดท้ายแล้วเกมของคนอื่นจะเป็นเพียงละครฉากหนึ่งที่ไม่มีวันลากคุณลงไปเล่นด้วย เพราะคุณเลือกที่จะยืนอยู่เหนือมัน ด้วยความนิ่งเย็นและสง่างามในแบบที่ไม่มีใครแตะต้องคุณได้ และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง